ในจังหวัดศรีสะเกษมีตำนานของหวานบทหนึ่งที่เป็นความทรงจำของพวกเรามาอย่างยาวนาน โรตีมาร์คครับ จากรถเข็นเล็กๆ สู่ร้านที่ส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยรสชาติที่คุ้นเคย แป้งที่หอมกรุ่น และความใส่ใจที่ไม่เคยเปลี่ยน นี่คือรสชาติที่อยู่คู่คนศรีสะเกษมาตลอด 50 ปี และวันนี้ตำนานกำลังจะก้าวสู่บทใหม่ครับ เมื่อโรตีมาร์คจับมือกับ TCDC ประเทศไทย นี่คือการปฏิวัติแบรนด์ครั้งสำคัญ ที่จะนำประสบการณ์ 50 ปี มาพบกับไอเดียของคนรุ่นใหม่ครับ ลองจินตนาการดูสิครับ รสชาติกรอบนอกนุ่มในที่เราคุ้นเคย ในโฉมใหม่ที่พรีเมียมสะอาดตาและน่ากินยิ่งกว่าเดิม นี่คือการเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ครับ โรตีมาร์ค 3 ศรีสะเกษ Next Gen กำลังจะมา พ่อบ้านว่าดีจะเกาะติดโปรเจกต์นี้ กดติดตามรอชิมพร้อมกันได้เลย แล้วเจอกันที่นี่ศรีสะเกษครับ